สวัสดีนี่เหมียวเอง วันนี้เหมียวจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับระบบ stem ใน Morning Moon Village กันจะเป็นยังไง ตามเหมียวมาดูกันเลย สำหรับเกม Morning Moon Village นะคะ มี stem อยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ stem คู่ของ K ครับและ stem คู่ของ KUSDT นะคะ สำหรับการ stem ก็คือการปลูก ต้นกล้าลงไปที่แปลงนั่นเองนะ ถ้าเรียกง่ายๆ แปลงหน้าตาของต้นกล้าก็จะประมาณนี้ มันมีข้อแตกต่างกับการปลูกแบบเมล็ดยังไงนะคะ ต้นกล้าเนี่ยสามารถปลูกทิ้งไว้ได้เลยโดยที่ไม่มีการเน่าเสียเหมือนเมล็ดนะ เพราะเมล็ดถ้ามีการปลูกลงไปจะมีข้อจำกัดก็คือต้องเก็บเกี่ยวภายใน 45 ชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเลยไปกว่านั้น ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าผักเน่านั่นเอง ซึ่งหลายๆคนคงเจอมาแล้ว แต่เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับระบบการ stem นะคะ stem ก็คือเอาต้นกล้าเนี่ยลงไปปลูก เราจะปลูกทิ้งไว้ได้โดยที่มันไม่เน่าเสียเลยนะ และเราจะมาเก็บตอนไหนก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเหมียวจะลองลงให้เพื่อนๆดู วิธีการนะคะ อันดับแรกนะ ถ้าเราจะซื้อ stem ที่เป็น KUB นะคะ เราต้องมีเหรียญ KUB ในกระเป๋าก่อน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีเป็นเหรียญลูมิแบบนี้ยังไม่มี KUB เพื่อนๆสามารถแลกได้ ในตัวเกมเลย โดยการไปกดที่ลูมินะคะ และเลือกที่ลูมิขีด KUB นะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะซื้อ KUB ให้เราเลือกที่ sell นะคะ sell อะไรก็คือ sell ลูมินั่นเองนะ sell ลูมิเพื่อที่จะได้ KUB มานะ เราก็จะ sell ลูมิในจำนวนที่ 200 ลูมินะคะ มันจะขึ้นมาว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ KUB นะ ตอนนี้ได้ 17.92 เดี๋ยวก็จะกด sell เลย และเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการลง stem ที่เป็นด้านของ KUSDT เราก็ทำการซื้อ KUSDT มาก่อนนะ ด้วยวิธีการเดียวกันก็คือเรียกที่คู่เหรียญลูมิ ขีด USDT นะคะ เลือก sell แล้วก็ใส่จำนวนลูมิที่เรามีลงไป เราก็จะได้จำนวน KUSDT ออกมานะคะ เป็นจำนวนเท่านี้ แล้วเราก็กด sell เช่นกันนะ แล้วก็กด confirm ไปเลย แล้วก็รอนะคะ เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้เราก็มี เหรียญที่พร้อมจะซื้อ stem แล้ว ทีนี้เราก็ไปซื้อ stem กัน สำหรับการซื้อ stem ให้เราเลือกที่ shop เช่นเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ stem ได้เลย เมื่อกี้เหมียวแลกเป็นคู่ของ K ครับมาไว้ด้วยใช่ไหม ทีนี้เราต้องการซื้อ stem ให้เราเลือกที่ K ครับนะ และกดที่ buy นะคะ เราเอาเหรียญที่เรามีเมื่อกี้ เหมียวแลกมาได้ 17 เหรียญใช่ไหม เหมียวก็ให้กดจำนวนที่เราต้องการที่จะแลกลงไปนะคะ 17 เหรียญ และ ให้กดที่ buy นะคะ confirm และเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ stem ของ KUSDT ก็เพื่อนๆก็ต้องซื้อ stem เช่นกันทำเช่นเดิมนะคะ ให้กดที่ buy แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการซื้อลงไป เมื่อกี้นะคะ ที่เหมียวแลกมา โอเค แล้วก็ buy สำหรับการซื้อ stem นะคะ ที่เป็นคู่ทำไมถึงเรียกเป็นคู่ เพราะว่าการลง stem คือการเอามูลค่าของเงิน มาผูกกันทั้งคู่นะคะ ก็คือ 1 stem เราจะซื้อด้วยลูมิครึ่งหนึ่งและคัพครึ่งหนึ่ง อย่างเช่น 1 stem มีมูลค่า 100 ใช่ไหม เราจะใช้ลูมิ 50 แล้วก็คัพ 50 เอาไปแลก stem ออกมา 1 อันนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่สมมุตินะเท่านั้นนะ ก็คือ 50 50 นั่นแหละ เป็นทั้งคู่เหรียญ USDT และคัพนะคะ เป็นทั้งคู่เลย แล้วทีนี้เราก็จะได้ stem ออกมานะคะ ในจำนวนที่เราแลกมาเมื่อกี้ แล้วเราก็จะมาลงนะคะสำหรับฟาร์มเนี่ยวิธีการดูฟาร์มและเลือกฟาร์มที่ให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดให้เพื่อนๆคลิกแล้วดูที่ค่า APR นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนมันเป็นต่อปีนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคู่ของคัพ และเป็นฟาร์ม มะเขือเทศเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 46.99% ต่อปีนะ เดี๋ยวเราลองดูฟาร์มอื่นกัน ถ้าเป็นกะหล่ำนี่เป็น 46.98% ต่อปีนะคะ แล้วถ้าเป็นแครอทล่ะ 46.99% ต่อปีนะคะ แล้วถ้าเป็นข้าวโพด 46.87% ต่อปีนะ ยิ่ง APR เยอะเท่าไหร่ก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องมาเลือกแล้วว่าเพื่อนๆจะลงอะไร ดังนั้นเหมียวจะเลือกลงของคู่ K ครับที่ แครอทแล้วกันนะคะ แล้วก็กด stake ไปได้เลย กด max แล้วก็ stake ข้อควรระวังของการลง stem เพื่อนๆต้องมั่นใจว่าเพื่อนๆจะไม่ถอนออกมา ในเวลาอันสั้นนะคะ เพราะการลง stem คือการเก็บ ออมในระยะยาวเลยทีเดียว เรียกง่ายๆคือฝากเงินนั่นแหละ แต่ฝากกินดอกเบี้ยนะ ก็คือต้องใช้เวลานิดนึงอะ่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าลงแล้วถอนเลยก็คือว่า เราจะขาดทุนไปแล้วนิดนึง เพราะว่าไหนจะค่าธรรมเนียมค่าแลกนะคะ แล้วก็ ไหนจะมูลค่าของเหรียญที่ขึ้นลงด้วยนะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะสำหรับคู่ของคัพนะคะ อีกอันนึงที่เหมียวมีก็คือ stem ของ KUSDT นั่นเองนะ เดี๋ยวเหมียวขอดูค่า APR หน่อย อันนี้ 58.84 ถ้าเป็นกะหล่ำล่ะ 58.17 มะเขือเทศ 58 57 นะ 57 แครอทอาจจะดีกว่าก็ได้นะเนี่ย 58.86 นะ ข้าวโพดกับแครอท ถ้างั้นก็ลงเป็นข้าวโพดแล้วกัน เพราะเป็น 86 งั้นเหมียวขอลงข้าวโพดนะคะ แล้วเราก็รอนะ ให้ไก่หมุนวิ่งให้เสร็จ บางครั้งมันก็จะบั๊กนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ ผลผลิตที่เราได้ออกมาเนี่ย แต่ละวันเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ มูลค่าตรงนี้นั่นเองนะ ที่เขียน earn เนี่ย แครอท earn เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมาเก็บทุกวันก็ได้นะคะ คือสะสมทิ้งไว้ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาเก็บทีเดียวก็ได้นะ จะปิดไว้เป็นปีเป็นเดือนก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ยกเว้นถ้าเกมปิดตัวนะ <laughs> แต่ว่าคงไม่มีวันนั้น <laughs> เหมียวคิดว่านะ เมื่อเราลงเสร็จแล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งของการลง stem นะคะ ก็คือเราสามารถกดย้ายไปแปลงไหนก็ได้ ที่เราต้องการนะคะ ในคู่เหรียญเดียวกัน อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเหมียวเห็นแล้วว่า APR ของข้าวโพดมันลดลง แต่เป็น ข้าวโพดลด แต่เป็นมะเขือเทศเพิ่ม เหมียวอยากย้ายแปลงก็ทำได้นะคะ ด้วยการกด harvest และ and withdraw นะคะ ก็คือการเก็บเกี่ยวแล้วก็ถอนกล้าออกมา แล้วก็ย้ายไปที่แปลงที่เราต้องการได้เช่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา รู้ข้อแตกต่างของคู่เหรียญ2คู่นี้กันดีกว่านะคะสำหรับฟาร์มคู่ของ KUSDT กับ Lumi นะคะ มูลค่าเนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่ง ถ้าเหรียญมีการ ลงเนี่ยก็ จะมีผลกระทบกับราคาของ stem น้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันมูลค่ามันผูกกันกับแค่ตัวลูมิแค่ตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือเหรียญคู่ของ KUSDT กับ Lumi เนี่ย USDT เนี่ยมูลค่าแทบจะไม่ขึ้นหรือไม่ลงเลยมันน้อยมากนะเพื่อนๆ ดังนั้นมันจะรักษามูลค่าของ stem ไว้ได้ดีกว่า ยกเว้นเหรียญมันลงไปเยอะๆนะคะ เหรียญลูมิมันลงไปเยอะๆอย่างนี้มูลค่าก็จะหายไปเช่นกันนะ แล้วก็ถ้าเหรียญขึ้นมูลค่าพอร์ตก็จะขยับตามน้อยนะคะ เพราะว่ามันอิงแค่เหรียญลูมิแค่ตัวเดียวนั่นเองนะ ถ้าเทียบกับอีกคู่ฟาร์มหนึ่งนะ งั้นเราก็มาดูฟาร์มของ KUB กับลูมิกันบ้างนะคะ สำหรับอันนี้เหมียวก็เทียบให้กับสายซิ่งนั่นแหละ เพราะว่า ถ้าเหรียญลงเนี่ยมีผลเยอะเพราะลูมิกับคัพเนี่ยมันผูกกันโดยตรงนะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าคัพขึ้นลูมิก็ขึ้นด้วย ถ้าคัพลงลูมิก็ลงด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีความเสี่ยงเยอะกว่าคู่ของ KUSDT นิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยก็ประมาณ 50% ใช่ไหม แล้วถ้าเหรียญขึ้นล่ะ เหรียญขึ้นมูลค่าของพอร์ตก็จะขยับตามเยอะกว่า ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า ถ้า KUSD กับ Lumi เนี่ยมันจะขึ้นแค่ฝั่ง Lumi แค่ฝั่งเดียวก็คือเทียบเป็น 50% นะคะ แต่ถ้าเป็น คัพกับลูมิเนี่ย ถ้าคัพขึ้นลูมิก็ขึ้นด้วยก็เท่ากับขึ้น 100% เลยทีเดียวนะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นเท่านั้นนะ แต่การขึ้นลงจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ขึ้นตามที่เหมียวบอกก็ได้นะคะ แล้วก็ มูลค่าพอร์ตเนี่ย มันจะขยับตามเยอะขึ้นใช่ไหม ถ้าเป็นคู่ของคัพกับลูมินะ ขึ้นเยอะกว่า KUSDT นั่นแหละ เอาง่ายๆ แต่ความเสี่ยงมันก็สูงนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าขึ้นตอนขึ้นก็ขึ้นเยอะลงก็ลงเยอะเช่นกันนะ เพราะว่าถ้าขึ้น100ก็ต้องลง100เหมือนกัน ดังนั้นการฟาร์มเนี่ยเหมียวขอบอกเพื่อนๆเลยว่ามันเหมาะกับการเล่นระยะยาวนะคะ ยาวมากๆระดับ1ปี2ปี ขึ้นไปเลยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเล่นสั้นถือเหรียญไว้เฉยๆจะคุ้มกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องมาเสียค่าธรรมเนียมฝาก แล้วก็ไม่ต้องมารอเก็บดอกเบี้ย ถ้าเหรียญขึ้นเราก็ขายได้เลย แล้วก็ได้กำไรเต็มไม้เต็มมือกว่านะคะ แต่ว่าการมาฝาก stem เนี่ยมันก็ดีกว่าการเราถือเหรียญรอเฉยๆอะ แล้วก็กินดอกเบี้ย มันข้อดีมันแตกต่างกันนะ แต่ว่าการลง stem เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ทำ ผลตอบแทนแบบ เขาเรียกอะไรอะ ทวีคูณได้ เพราะว่าเราสามารถทำการทบต้นทบดอกเข้าไปเก็บไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะ เหมียวขอบอกนิดนึงว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำการลงทุนเพิ่มเติม เหมียวแนะนำให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนนะคะ และทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะ ทุกคนต้องศึกษาการลงทุนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะ วันนี้เหมียวไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ